อาจารย์เป็ด podcast ตอน ฟองสบู่ AI การปฏิวัติและกลยุทธ์ธุรกิจไทย สองพันยี่สิบห้า เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เรามารับฟังกันครับ
ก็ก็ก็ใครที่ติดตามคอนเทนต์ช่องผมอยู่นะ และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ รบกวนให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กด see first ช่องนี้กันไว้ด้วยขอบคุณจ้า
ตอนนี้นะครับโลกของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยกำลังเผชิญกับเรื่องที่มันขัดแย้งกันเองแบบสุดๆ อยู่เรื่องหนึ่งครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยโอ้โหมีเม็ดเงินมหาศาลที่กำลังถูกทุ่มเข้ามาแบบไม่เคยมีมาก่อน แต่อีกด้านหนึ่งกลับมีตัวเลขความล้มเหลวที่น่าตกใจมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าตกลงแล้วนี่มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่เห็นแล้วต้องอึ้งกันก่อนเลยนะครับ แค่ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีเดียวนะครับ เงินลงทุนใน AI ทั่วโลกเนี่ยทะลุ สองแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ไปแล้ว แล้วนี่ยังไม่นับแผนที่จะลงทุนเพิ่มอีกมหาศาลนะครับ คือมันเป็นสเกลที่ใหญ่มากจริง ๆ แต่ในขณะที่เงินไหลเข้ามาเป็นน้ำนะครับ มันก็มีอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าตกใจไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ผลการศึกษาจาก MIT เขาพบว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโปรเจกต์นำร่องด้าน Generative AI เนี่ยล้มเหลว คือไม่สามารถสร้างผลตอบแทนที่จับต้องหรือวัดผลได้จริง พูดง่ายๆก็คือเงินที่ลงไปมหาศาลเนี่ย ส่วนใหญ่ยังไม่เห็นผลอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย แล้วทั้งหมดนี้มันก็เลยพาเรามาถึงคำถามใหญ่ของเรื่องนี้เลยครับว่า สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยมันคือการปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ หรือ มันเป็นแค่ฟองสบู่ลูกที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่กำลังรอวันแตกกันแน่ โอเค งั้นเรามาลองสวมบทนักสืบกันหน่อยดีกว่า มาดูฝั่งที่บอกว่านี่มันฟองสบู่ชัดๆ กันก่อนเลยครับ ว่าเขามีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนความคิดนี้บ้าง ถ้าเราไปดูตัวเลขที่นักลงทุนชอบใช้กันมาก ๆ เลยนะครับ คือค่า พี อี ratio หรือราคาต่อกำไรเนี่ย จะเห็นภาพเลยครับ ตอนที่ฟองสบู่ .com พีคสุด ๆ ดัชนี NASDAQ มีค่า พี อี พุ่งไปถึง เจ็ดสิบสอง เท่า ตอนนี้ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ สิบ อันดับแรกซื้อขายกันที่ พี อี ประมาณ สี่สิบ เท่า ซึ่งมันเป็นระดับที่สูงมากจนน่ากังวลเลยนะครับ มันเป็นภาพที่ซ้อนทับกับยุคนั้นเป๊ะๆเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่คิดกันไปเองนะครับ มีนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำอย่างคุณทอสเทนสล็อกจาก Apollo Global เขาออกมาพูดเลยว่า ฟองสบู่ AI ตอนนี้ใหญ่กว่าฟองสบู่อินเทอร์เน็ตซะอีก โอ้โห พอคนระดับนี้ออกมาพูดแบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้เราต้องจับตามองเลยครับ ภาพมันคล้ายกันจนน่ากลัวเลยครับ ในยุค .com เนี่ยมีการลงทุนมหาศาลไปกับเคเบิลใยแก้วนำแสง แต่รู้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมันไม่ได้ถูกใช้งานเลย จนได้ชื่อว่าเป็น Dark Fiber ตอนนี้เรากำลังเห็นการทุ่มเงินสร้าง AI Data Center สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์แค่ในปีเดียว คำถามก็คือประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยไหม เรากำลังจะสร้าง Dark Data Centers ที่สุดท้ายก็ไม่มีคนใช้หรือเปล่า แต่หัวใจของปัญหาฟองสบู่เนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้เลย ช่องว่างมหาศาลระหว่างเงินที่ลงไป กับเงินที่ได้กลับมา บริษัท Sequoia Capital เขาชี้ให้เห็นเลยว่าเพื่อให้การลงทุนมันคุ้มค่าเนี่ย อุตสาหกรรมต้องทำรายได้ให้ได้ถึง หก แสนล้านดอลลาร์ แต่ รายได้ที่ทำได้จริง ๆ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านเท่านั้นเอง คือมันมีช่องว่างอีกตั้ง ห้าแสน กว่าล้าน ที่ยังไม่รู้ว่าจะมาจากไหนเลยครับ โอเค ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า เอาละฟองสบู่แน่ ๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพราะมันมีอีกด้านของเหรียญที่แข็งแรงมากๆเหมือนกัน ที่บอกว่า เฮ้ ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมนะ เรามาดูกันครับว่าทำไมเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ .com สองจุดศูนย์ ความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือผู้เล่นในตลาด ลองนึกภาพตามนะครับ ยุค .com เนี่ย ผู้เล่นหลักๆ คือใคร คือบริษัทสตาร์ทอัพใหม่ๆ ที่ยังไม่มีกำไรเลย อย่าง pets.com ที่สุดท้ายก็เผาเงินทิ้งจนเจ๊งไป แต่ตัดภาพมาที่วันนี้สิครับ ผู้นำในเกม AI คือใคร Microsoft Google คือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เงินสดล้นมือกำไรมหาศาล มีงบการเงินที่แข็งแกร่ง คนละเรื่องเลยครับ แล้วที่สำคัญกว่าเงินอีกนะครับ ก็คือของมันใช้ได้จริงแล้ว คือมันไม่ใช่แค่ไอเดียเพ้อฝันอีกต่อไปแล้ว Chat จี พี ที นี่มีคนใช้หลายร้อยล้านคนทุกสัปดาห์นะครับ ใน Google เองโค้ดที่เขียนขึ้นมาใหม่ๆ กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็มาจาก AI แล้วบริษัทต่างๆ ก็เริ่มรายงานแล้วว่าผลิตภาพของพนักงานเพิ่มขึ้นจริง ตั้งแต่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งมันต่างจากยุค .com ลิบลับเลยครับ แต่ถึงเทคโนโลยีมันจะดีแค่ไหนนะครับ มันก็มีคำเตือนคมๆ จากนักลงทุนในตำนานอย่างเรย์ ดาลิโอ ที่บอกไว้ว่า อย่าสับสนระหว่างเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จ กับการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ ของดีไม่ได้แปลว่าจะซื้อตอนไหนก็กำไรนะ ถ้าซื้อตอนที่ราคามันแพงเกินไปแล้ว ก็ขาดทุนได้เหมือนกัน คำถามคือ อ้าว แล้วทำไมล่ะ ทำไมบริษัทใหญ่ ๆ ที่ฉลาดฉลาดถึงยอมทุ่มเงินเป็นแสนล้าน ทั้งๆที่ก็เห็นความเสี่ยงอยู่ คำตอบมันซ่อนอยู่ในหลักจิตวิทยาและทฤษฎีเกมที่เรียกว่า สภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนักนวัตกรรมครับ มันเหมือนกับสถานการณ์ที่เรียกว่า prisoner's dilemma หรือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของผู้ต้องขังครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าคู่แข่งเราลงทุนสร้าง AI แล้วเราไม่ทำอะไรเลย เราตกรถทันทีเลยนะ แพ้เลย เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคนก็คือ ฉันก็ต้องลงด้วย ถึงแม้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายคือทุกคนอาจจะใช้เงินเยอะเกินความจำเป็นไปมากก็ตาม เพราะความกลัวที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง มันน่ากลัวกว่า มาร์คซักเคอร์เบิร์กพูดเรื่องนี้ไว้ได้เห็นภาพมากครับ เขาบอกประมาณว่า ข้อเสียของการตามหลังคือการไม่มีที่ยืนในเทคโนโลยีใหม่ที่สำคัญที่สุด นี่แหละครับ คือความคิดที่ขับเคลื่อนการแข่งขันทั้งหมดนี้อยู่เบื้องหลัง ทุกบริษัทรู้ว่าเสี่ยง แต่ไม่มีใครกล้าที่จะไม่ลงสนามครับ แล้วพอเรามาดูตัวเลขแผนการใช้เงินจริง ๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า โอ้โห มันคือสงครามดีๆ นี่เองครับ Amazon Microsoft Google สาม เจ้าใหญ่รวมกันนี่ปาเข้าไป สองแสน กว่าล้านดอลลาร์ มันคือการสู้กันแบบที่ใครกระพริบตาก่อน คนนั้นแพ้เลย ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนแรงกดดันที่แต่ละบริษัทต้องเจอได้เป็นอย่างดีเลยครับ เอาละครับ พอเราเห็นภาพทั้งฝั่งที่บอกว่าเป็นฟองสบู่ และฝั่งที่บอกว่านี่คือของจริงแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะไปต่อกันยังไง จะเอาตัวรอดในยุคตื่นทอง เอ ไอ นี้ได้อย่างไง บางทีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดอาจจะไม่ใช่การเลือกข้างใดข้างหนึ่งครับ แต่อาจจะเป็นว่ามันเป็นทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน มันคือการปฏิวัติทางเทคโนโลยีของจริง ที่ถูกห่อหุ้มมาในฟองสบู่ของการเก็งกำไร พอเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้แล้วเนี่ย มันถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นของการวางกลยุทธ์ที่ถูกต้องครับ และอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงได้บ้างล่ะ หลักๆก็มีอยู่ สาม ฉากทัศน์ครับ แบบแรกคือ soft landing คือรายได้ เอ ไอ โตเร็วมาก จนตามการลงทุนทัน แบบที่ สอง คือมีการปรับฐานบ้าง บริษัทเล็กๆ อาจจะล้มไปแต่ยักษ์ใหญ่ยังรอด หรือแบบสุดท้ายที่รุนแรงที่สุดคือฟองสบู่แตกเต็มๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะมองว่าสถานการณ์ตรงกลางๆ เนี่ย น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดครับ ทีนี้สำหรับคนทำธุรกิจ หรือใครก็ตามที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในเกมนี้ จะทำยังไงดี นี่คือแนวทางที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือ หนึ่ง ไม่ต้องไปพยายามสร้างโมเดลยักษ์ใหญ่แข่งกับเขาหรอกแต่สร้างต่อยอดจากเทคโนโลยีที่เขามี สอง ใช้โมเดล Open Source ดีๆ ที่มีอยู่แล้ว สาม เอาโมเดลพวกนั้นมาปรับจูนให้เข้ากับภาษาและตลาดท้องถิ่นของเรา และ สี่ ซึ่งสำคัญมาก คือเล็งไปที่ตลาด เอส เอ็ม อี ขนาดใหญ่ที่ยังไม่มีใครเข้าไปดูแลอย่างจริงจัง และสุดท้ายนะครับ นี่อาจจะเป็นบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ผู้ชนะในเกม เอ ไอ นี้อาจจะไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะที่สุด แต่คือคนหรือบริษัทที่สามารถเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้แก้ปัญหาจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของผู้คนได้ดีที่สุดต่างหาก นั่นคือโจทย์ที่แท้จริงของยุค เอ ไอ ที่รออยู่ข้างหน้าครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์ กดติดตามกันไว้นะครับ